ทีมงานลองต่อลองต่อสายเบอร์โทรศัพท์ที่ผมส่งไปเมื่อสักครู่นี้นะลองต่อดูซิเพราะว่าผู้แจ้งนี่อ้างว่าเป็นหนังสือจริงนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ที่สำนักงานนี้นะ เออลองถามลองเช็คไอ้ตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับ ถ้าเป็นของจริงเนี่ยผมจะติติงหน่อยว่า
อืม
คุณมาขอเอกสารส่งมาแบบไม่มีที่ไปที่มาอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็มาขอเอกสารนี่มันอันตรายมากนะครับ ใครมาเที่ยวเรียกขอเอกสารขอบัตรประชาชนขอหนังสือสมุดบัญชีเงินฝากอย่างเงี้ย ฝนทนจะกล้าให้ไปเหรอ
คือถ้าเราทำพวกเอกสารหลักฐานอะไรเกี่ยวกับทางราชการ หรือว่าเรื่องของการเงินต่าง ๆ อะ
ครับ
ขอเป็นสำเนาแล้วขีดคร่อม อ่า เรายังพอเข้าใจได้นะ
ครับ
บัตรประชาชนกับ เอ่อ หน้าบุ๊กแบงก์
มันรู้ว่าเราทำธุรกรรมอยู่กับใคร
แต่เรา ข ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องขอลายเซ็นน่ะ ขอลายเซ็นให้ ให้ ให้ดูด้วยอะ
อืม
เออ ตรงเนี้ยไม่เคยเจอ
อ่าอันนี้ก็ยังเป็นห่วงเรื่องนี้พวกนี้พวกมิจฉาชีพอยู่เยอะเหลือเกินนะ
ค่ะ
นะครับ
เรา เราเห็นออกมาหลายรูปแบบในช่วงที่ผ่านมา หลากหลายรูปแบบจริง ๆ มิจฉาชีพเนี่ย อย่าหลงเชื่อ ก็ยังย้ำ
มาทางไปรษณีย์
อืม แล้วก็
ถ้ามีปัญหายังไงเวลาเราปล่อยผมว่าปล่อยอย่างนี้ก่อนดีกว่าใครที่ได้รับหนังสืออย่างนี้อย่าไปเชื่อว่าจริง ให้ตั้งข้อสันนิษฐานสังฐานนิฐานไว้ก่อนยังยังไงก็ท่านไม่เชื่อนี่ไม่มีอะไรเสียหาย
ตั้งคำถามไปก่อนไหมเนาะ
ตั้งคำถามว่าท่านไม่เชื่อไว้ก่อนอย่าไปให้อย่าไปส่งไปแล้วพอถึงเวลาท่านเกิดสิทธิ์แล้วจะต้องเบิกเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับสงเคราะห์บุตรหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ให้คุณไปติดต่อกับส่วนราชการนั้นโดยตรง
อื
ดีไหม
มคุณทิพย์วารี
เออ นายเนตรใช่ไหมนักวิชาการการเงินและบัญชีสพฐคุณทิพวารีครับสวัสดี
นัยเนตรนักวิชาการเงิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณทิพวารีกำลังยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนังสือออกจากสำนักการคลังและสินทรัพย์ค่ะ แต่ทีนี้คือเอ่อเราชี้แจงข้าราชการบำนาญของเราอะค่ะ ว่าถ้าไม่สะดวกก็คือหมายถึงว่าไม่เชื่อ แต่จริงๆที่ไม่เชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพดีแล้ว คือให้มาติดต่อที่สำนักเลย
ครับ
หมายถึงมาติดต่อที่เคาน์เตอร์บริการของเรา จะมีเจ้าหน้าที่คอยชี้แจงให้ค่ะ แล้วก็ค่อยมายื่นเอกสารณตรงนั้น
คือตอนนี้คือทำไมถึงขอหน้าบัญชีเขาเลขบัตรประชาชนเข้าไปด้วยอะครับ
อ๋อ ก็คือมันมีมันมีเอกสารของกรมบัญชีกลางค่ะวหนึ่งสี่ศูนย์ที่ให้เราโอนเงินเอ่อใช้ระบบ เค ที บี อะค่ะ แต่ตรงนี้อ่า จริงๆแล้วมันเป็นของกลุ่มงานเอ่อเงินนอกงบประมาณนะ พอดีพอดีมีพี่เอ่อข้าราชการบำนาญเขาไปเห็น เห็นไอ้ข้อมูลตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าช่วยชี้แจงหน่อย เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่มิจฉาชีพ เดี๋ยวจะแตกตื่นกันไปใหญ่
อืม
อ
เพราะว่าเพราะว่ามีข้าราชการบำนาญเนี่ยส่งหนังสือ
ืม
ค่ะ
นี้มาให้เราตรวจสอบเราก็ได้คุยกับเลขาสพฐใช่ไหมครับ
ใช่ อ๋อพอดีค่ะ เอกสารตัวนี้มันออกจากสำนักการคลังและสินทรัพย์ คือเป็นอำนาจของของท่านผอสำนักอะค่ะ อืม
ก็ก็ก็ผมว่าต้องรายงานท่านเลขาด้วยนะ
ค่ะ
นะต้องรายงานท่านเลขาเพราะว่าเพราะว่าถามท่านเลขาแล้วพอเล่าให้ฟังแล้วมันคือมันแปลกใจว่าทำไมก็ขอหนึ่งเลขหน้าบัญสมุดหน้าบัญชีแล้วสองก็คือ ลายเซ็นด้วยใช่ไหม
ลายเซ็นน่ะค่ะ เอ่อสงสัยต้องลายเซ็น
ลายเซ็นแล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ขอไปทำ
เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักคือขอไปในลักษณะขอไม่ต่างจากมิจฉาชีพขอเลยนะเนี่ย
อื ม
แล้วเราส่งไปสมมตินะอ่าคุณทิพย์
คือ
ค่ะ
คุณคุณคุณอยู่ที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 ่กลุ่มงานนี้ถูกไหม
ทิวารีคุณทิวารี
อ่า อยู่สำนักเดียวกันค่ะ แต่คนละกลุ่มงาน
อ่าอยู่สำนักเดียวกันทีนี้ถ้า
ค่ะ
อืม
สมมุติว่า ผมส่งไปตามคำขอที่ขอมา ผมแน่ใจได้ไงว่าเจ้าหน้าที่จะไม่เอาเอกสารของผมเนี่ย
ไป
ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับนี่หนึ่งนะสองนะ
อืม
ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลนี่มีราคา
อืม ใช่
นะเพราะได้ไปทั้งหมดเลยนะครับข้อมูลนี้ได้ข้อมูลไปอย่างดีมากเลยนะครับได้ทั้งอีเมลได้ทั้งได้หมดเลยนะครับขอไปได้หมดเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์ให้เขาส่งให้ย่อมจะเกิดข้อสงสัยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยอ้างว่ามาจากศาลอ้างมาจากอัยการอ้างมาจากตำรวจส่งมาทางไปรษณีย์ใช่ไหมหลอกลวงกันเนาะ
ค่ะ
ผมว่าน่าจะต้องทบทวนการขอเอกสารในลักษณะอย่างนี้ไหมล่ะครับคุณทิพวารีครับ
เดี๋ยวนะคะ
โทษนะคะ คือ แต่ แต่ยังสงสัยเรื่องลายเซ็นนี่คือ
เดี๋ยวนะคะตรง
ทาง
เอ่อ
อืม
ผู้มีสิทธิ์รับเงินตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงที่บอกว่าแบบแจ้งข้อมูลการรับเงินใช่ไหมคะ
ใช่แบบแจ้งข้อมูลเนี่ย
อ่า แบบแจ้งข้อมูลการรับเงินตรงนี้คือเหมือนกับว่าให้เขายืนยันสิทธิ์ว่าเขาอะจะขอรับเงินผ่าน คือปกติแล้วเวลามีการยื่นขอรับเงินค่ารักษาค่าการศึกษาบุตร เอ่อ ข้าราชการต้อง ข้าราชการบำนาญต้องมายื่นเอกสารใบเสร็จที่ ที่เคาน์เตอร์เราอยู่แล้ว แล้วเราถึงคือหมายถึงว่าเราจะไม่ได้โอนเงินให้
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
เราจะไม่ได้ให้เงินสด เราจะโอนเข้า เข้า เข้าธนาคาร
เข้าใจครับเข้าใจครับคืออย่างนี้ครับ
แต่ทีนี้คือสงสัยว่า
อย่าง
เอกสารที่ขอใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่คือตอนนี้มันมันใกล้กับสิ่งที่มิจฉาชีพทำมากๆเลยแล้วต่อให้ราชการเราขอจริงๆกรณีนี้ได้รับการยืนยันจากคุณทิพย์วารีว่าเราขอจริงๆเป็นส่วนราชการของสพฐจริงๆเป็นคนขอจริงแ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่การขอในลักษณะอย่างนี้มันเปิดช่องให้กับคนที่ไม่สุจริตเนี่ยนำเอกสารที่ได้ไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวไปในทางที่ไม่ชอบได้ซึ่งมันเสี่ยงเสี่ยงมากเพราะว่าข้าราชการบำนาญนี้เยอะเนาะสพฐนะ
อืม อืม ค่ะ เยอะค่ะ
เยอะซึ่งผมว่าการขอในลักษณะนี้อันตรายมันต่างกับการที่ เราไปติดต่อหน่วยงานโดยตรงที่เคาน์เตอร์ พบกับเจ้าหน้าที่โดยตรงแล้วก็แนบเอกสารบัตรประชาชนเราถ่ายให้แล้วเราเซ็นไว้ว่าเราใช้ในกรณีไหน
คือ
ใช่ค่ะ
หน้าบัตรเราทำอะไรเราเซ็นไว้ในกรณีไหนอย่างเงี้ยครับ
ของเรา ของเรานิดนึงค่ะ เราจะเอื้อให้สำหรับ เอ่อ ข้าราช ข้าราชการบำนาญที่ไม่สะดวกมาติดต่อที่เคาน์เตอร์ คือปกติแล้วข้าราชการบำนาญของเราอ่ะ จะ จะโทรมาสอบถามก่อน ว่าจะฝากคนอื่นหรือฝากอะไรมายื่นก่อนได้ไหม หรือจะมาติดต่อทีหลังถ้าสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปกติเราก็จะแนะนำแบบนั้น
โอเคทีนี้ในทางกลับกันโทษทีครับโทษทีครับในทางกลับกันเนาะในทางกลับอันนี้อันนี้เราซักกันเพื่อให้คุณทิพวรีเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่นะ
คือ ณตอนนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าผมผมถ้าถ้าคุณยืนยันว่าเป็นของจริงผมไม่ได้โต้แย้งคุณแต่
อืม
ค่ะค่ะ
การขอข้อมูลลักษณะอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงที่โต้แย้งก็คือว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมเป็นมิจฉาชีพ
อืม
ผมเอาเบอร์โทรศัพท์ของโรงพักโรงพักหนึ่งเป็นเบอร์จริงๆเลยนะครับของโรงพักนั้นแล้วก็มีชื่อตำรวจพันตำรวจโทนี้จริงๆผมก็บอกว่าผมพันตำรวจโทถนอม
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
โทรมาจากที่
อ๋อค่ะ
โทรมาจากโรง
นี่
อืม
พักนี้
อืม
สมมุติว่าคุณทิพวรีไม่เชื่อผมคุณก็โทรไปที่คุณก็หาเบอร์โรงพักนี้แล้วโทรไป
มันก็เจอ ใช่
แล้วก็
อืม
ใช่
แล้วขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์ไลน์ขึ้นเบอร์โรงพักตรงๆเลยนะและ
<chuckles>
และ
ตำรวจคนนี้ก็มีด้วยนะ
โอเคค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็รับจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มีคนรับสายแต่ว่าคนรับสายกลายเป็นว่า
อืม อืม
มิจฉาชีพทำกับระบบ เอ ไอ
อื
เออ
ม
ซึ่งตอนนี้ทางทาง ตำรวจไซเบอร์เขาเตือนเรื่องนี้อยู่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ยิ่งส่งไปรษณีย์ไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขา
อืม
อืม
เตือนหมดเลยครับตอนนี้ครับ
อืม
แล้วก็การขอเอกสารที่มีลักษณะเป็นช่องว่างแบบนี้ ของจริงก็เสี่ยงที่จะมีคนเอาไปใช้ในทางที่ไม่ชอบ
อืม ค่ะ
ของไม่จริงก็เข้าทางโจรเลย
อืม
ค่ะ
ฝากไว้นิดนึงแล้วผมว่าดังนั้น
เพราะ
ถ้าถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว
นะแล้วก็
เดี๋ยวก็คงจะติดต่อ เอ่อ น้องอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นบำนาญให้ ให้เขา เอ่อ ลงในกลุ่มไลน์ของบำนาญดีกว่าค่ะ ว่าอย่างน้อยมา มายื่น ยื่นด้วยตัวเองดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ามันจะ
อืม
มันจะปลอดภัยกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่รู้นะใครหลอกกันยังยังไงบ้าง
อ๋อลายเซ็นพี่ถนอม
มีค่ะ
ใช่ไหม
คือเขาให้สำเนาบัตร
มี
บัญชีม้าเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากสิ่งที่เรากลัวคือบัญชีม้าเนี่ยสมมติเนี่ยนะเอาไปเปิดบัญชีม้าใช่ไหม
อืม
ค่ะ
บัญชีม้าคุณทิพวรีพอได้ยินใช่ไหม
อืม
ได้ยินค่ะ ได้ยิน
ก็คือเอาไปหลอกคนอื่นนะให้โอน
อ๋อค่ะ
อืม
เข้าบัญชีเนี้ยอ่า
อืม
อืม
เขาสวมรอยได้หมดเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันก้าวหน้ากว่ากว่าการไล่ตามมันไปก้าวหนึ่งอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะทั้งนั้นคุณคุณคุณทิพวรีลองดูนะว่ามันเป็นช่องว่างไหมตอนนี้พอเราส่งข้อมูลให้ทั้งหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าส่งมาไปรษณีย์แล้วจริงเท็จก็ไม่รู้เราโทรไปเจอตามเบอร์ที่เขาแจ้งมาว่าเป็นกลุ่มงานนี้จริง
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ถามว่าใช่เจ้าหน้าที่ตัวจริงไหม
อืม อืม <chuckles>
จริง ๆ ไหม
จริงๆไหมก็ยังต้อง
เออ
อืมใ
สงสัยอีกอะ
ค่ะ
ช่ใช่
นี่ผมคุยกับคุณผมยังสงสัยว่าใช่คุยกับถูกคนอยู่ไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
<chuckles>
<laughs>
เอ๊ย จริง ๆ เรื่องนี้น่าจะตรวจสอบได้นะ
ใช่จริงๆเลยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอัน อัน อันอันนี้ถูกต้อง
อืม
อา งั้นเดี๋ยวฝาก
ใช่ป
คุณทิพวารีด้วย
อืมผมนี่ขอบคุณคุณทิพวรีมาก
ค่ะ
ที่แจ้งมาทาง
ที่
inbox เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับมาทาง inbox ข้อความผม
ไม่ค่ะพอดีพอดี
อ๋อ
พอดีมีข้าราชการบำนาญที่เขาเคยเป็น เอ่อ เจ้าหน้าที่บุคคลอยู่ อยู่ชั้นหกอะค่ะ เขาไปอ่านเจอ
อ๋อ
เพราะปกติตัวทิพย์เองไม่ ไม่เล่นเฟซ <chuckles>
อืม
ก็เลย เขาเลยบอกว่า เออ ไปหน่อย เพราะว่ามันจะไปกันใหญ่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ผมผมโพสต์
ก็เลยก็เลย
อ๋อ
ผมโพสต์เฟซบุ๊กขึ้น
ทักเข้าไปก่อน
อ๋
ค่ะ
ผมโพสต์ เฟซบุ๊กแจ้งเตือนไปว่า
อ
พอดีเมื่อกี้กำลังกำลังจะตอบ
มีข้อมูลมาในลักษณะอย่างนี้
พอดีเห็นคุณติดต่อมาค่ะว่า เอ่อ ขอเบอร์ ก็เลยให้เบอร์ พอดีวันนี้มาเคลียร์งานน่ะค่ะ
ครับ
อืม
อ่าฮะ
อืมดีครับดีครับดีครับแล้วก็ฝากฝากคุณทิพวรีนำเรียนท่านเลขาด้วยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะเราได้เรียนเรื่องคือคือตอนแรกตอนมานี่เราไม่รู้หรอกจริงเท็จยังไงเราก็นำเรียนท่านเลขาให้ทราบว่าท่านครับมันมีหนังสือมาในลักษณะนี้ยังไงท่านเองก็
ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่ามันไม่มี
ค่ะ
อืม
แล้วท่านเชื่อไปในลักษณะของการมิจฉาชีพด้วย
อืม
เพราะเราเพราะ
ซ้ำไปเพราะพอเราเล่าให้ฟังปั๊บท่านท่านเชื่ออย่างที่เราเชื่อนี่แหละ
ใช่ๆ
ค่ะ
ว่ามิจฉาชีพก็ทำแบบนี้ขอข้อมูลคนแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อา แล้วนี่
บังเอิญว่าเป็นส่วนราชการและขอจริงพอขอจริงปั๊บเราต้องบอกมันเป็นช่องว่างมากเลยนะถ้าข้าราชการคนนั้นไม่สุจริตแล้วเอาข้อมูลไปขาย
อืม
นะครับหรือว่าเขาทำพลัดหลงยังไงก็แล้วแต่แล้วมีคนหยิบฉวยไปใช้
ค่ะ
ใช่
นะครับเกิด
มีโอกาสเป็นไป
ค่ะค่ะ
ไปเปิดบัญชีม้าหรือเข้าไปดูดเงินในบัญชีของคนเหล่านี้
ได้
ค่ะ
เพราะมีทั้งเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักยืนยันตัวตนได้สมมุตินะ
อืม บัตรประชาชนด้วย
ค่ะ
สมมุติว่าผมโทรไปที่แบงก์
อืม
วันนั้นเนี่ยผมเป็นเจ้าของบัตรเครดิตนะเพื่อจะเช็คอะไรบางอย่างใช่ไหมแบงก์ก็ถามว่าชื่ออะไรนามสกุลนี่บอกได้หมดเพราะเรามีข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สองเลขที่บัญชีบอกได้สามเลขบัตรประชาชนบอกได้อีก
อื
เขาก็ต้องเชื่อว่าตัวจริงใช่ไหม
ม ๆ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำไป
ค่ะ
อื
อืม
ม
อะ ฝากคุณทิพย์วารีหน่อย
น่าจะต้องป้องกันในสถานการณ์มิจฉาชีพตอนนี้เนาะฝากไว้นะครับคุณทิพ
ค่ะ
ค่ะ
วรีและถ้าได้ผลยังไงคุณทิพวรีทักผมมาอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
จะขอบคุณมากดีครับ
ค่ะ
ะ
ดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาลงให้ก่อนนะแต่ว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวตรวจสอบให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง
<laughs> ขอบพระคุณครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คุณทิพย์วารีนัยเนตร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ
อ่าของสพฐนะ
นะคะ อื
แกไม่ได้อยู่ในกลุ่มงานนี้โดยตรง
ม ค่ะ
อ่าแต่ว่าแกก็
แต่อยู่ในสำนักเดียวกัน
ใช่
สำนักเดียวกัน แต่ว่า
กังไม่คนละสำนักข้างเคียงแกบอกแกอยู่ข้างเคียง
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเพื่อนที่อยู่สำนักเดียวกันเขารู้ของจริงนี่ของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะของจริงนะเดี๋ยวคนจะงงแต่ว่าการขอข้อมูลแบบนี้ผมขอติงกลับไปว่าเสี่ยงครับ
คือ มัน อืม อืม
เสี่ยงกับประชาชนที่จะถูก
ที่บอกลายเซ็นนี่คือสำเนา สำเนาเอกสารถูกไหม?
เขาเซ็นแล้วก็ส่งส่งส่งไปนะส่งออนไลน์ไปอ่ะ
อ๋อ ค่ะอาเดี๋ยว
เขาขอข้อมูลมาให้ส่งอ่ะ
ค่ะ อะ
อันตรายเกินไปครับ